มหกรรมการปาขี้หรือปาอุจจาระที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับปาใส่พี่ด้วงนะครับ ดวงฤทธิ์บุนนาคซึ่งแน่นอนว่าแกเคยมีลั่นวาจาไว้ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนขั้วในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยให้เอาอุจจาระมาปาใส่หน้าแกเลยเมื่อวานนี้เพียบครับมีคนเอาเตรียมอุจจาระขี้วัวขี้ควายอะไรต่างๆมาปาใส่นะครับแต่พี่ด้วงเนี่ยก็ใส่ ชุดกันอยู่แต่ก็กันไม่ได้ครับมันกันได้ไม่เยอะ พาทุกคนไปทำความรู้จักว่าด้วงดวงฤทธิ์บุนนาคคือใครผู้ชายคนนี้ผู้ที่รักษาสัจจะยอมโดนปาขี้11 นาที เนี่ยครับสำหรับประวัติของนายดวงฤทธิ์บุนนาคนะครับไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมพี่ด้วงดวงฤทธิ์เนี่ยเป็นสถาปนิกแล้วก็นักออกแบบและก็เป็นแกนนำกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทยนอกจากเขาจะเป็นนักออกแบบที่มีฝีมือเนี่ยหาตัวจับยากแล้วเนี่ยนะครับเขายังเคยเป็นแฟนกับ2นางเอกชื่อดังด้วย ประวัติคร่าวๆของพี่ด้วงดวงฤทธิ์บุนนาคนะครับเกิดเมื่อวันที่14 มีนาคม 2509 ครับปัจจุบันมีอายุ 57 ปีจบการศึกษาในระดับพื้นฐานจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับ 2 ครับและได้ศึกษาต่อสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตที่สมาคมสถาปัตยกรรมวิทยาลัยสถาปัตยกรรมกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จนกระทั่งในปี 2538 นะครับได้ทำงานเป็นสถาปนิกให้กับบริษัทสถาปนิก 49 หรือ A49 จำกัด ในปี 2541 ได้เปิดบริษัทของตัวเองครับใช้ชื่อบริษัทดวงฤทธิ์บุนนาคจำกัด ในด้านวิชาชีพเขาได้รับเลือกตั้งเป็นกรรมการสภาสถาปนิก 2 สมัยในชุดที่ 3 ครับและชุดที่ 4 นะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เขายังมีประสบการณ์ด้านการสอนและการบรรยายในสถาบันอุดมศึกษาหลายแห่งเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยศิลปากรโดยเขายังเป็นเจ้าของร้าน Any Room ชั้น 4 สยาม Discovery ที่เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ของดวงฤทธิ์เอง และยังเป็นร้านอาหารร้านขายหนังสือรวมไปถึงร้านกาแฟครับ พี่ด้วงดวงฤทธิ์บุนนาคเป็นที่รู้จักในฐานะนักออกแบบในสไตล์โมเดิร์นเรียบง่ายครับโดยเฉพาะการออกแบบอาคารทรงสี่เหลี่ยมและการเล่นกับองค์ประกอบทางธรรมชาติมีผลงานโดดเด่นเช่นโรงแรมโซฟิเทลหัวหิน <coughs> นะครับแล้วก็โรงแรมคอสตาลันตาโรงแรมเดนาคาศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบหรือว่า TCDC อาคารสำนักงานโรงกลั่นน้ำมันและอาคารรักษาความปลอดภัยเอสโซศรีราชา ดิแจมแฟคทอรี่ด้วยปัจจุบันที่เป็นที่ตั้งสำนักงานออกแบบของเขาเองพร้อมการันตีด้วยรางวัลมากมายครับ ส่วนด้านชีวิตครอบครัวของพี่ด้วงดวงฤทธิ์บุนนาคแต่งงานกับอัชนาถบุนนาคนะครับโดยมีลูกด้วยกัน2คนภายหลังจากการหย่าร้างเขาได้คบหากับนักแสดงซึ่งรวมถึงอุ้มศิริยากรภุกเวศและเข็มกฤษธีระอินพรวิจิตรนี่ในปี 63 นะครับพี่ด้วงได้เข้าร่วมกับกลุ่มแคร์ภายใต้สโลแกนคิดเคลื่อนไทยเป็นการรวมกลุ่มบุคคลจากหลายอาชีพครับที่มองเห็นปัญหาและต้องการหาโอกาสที่ดีให้กับประเทศด้วยการแลกเปลี่ยนและนำเสนอความคิดเห็นจากทั้งคนรุ่นใหม่รุ่นใหญ่เพื่อนำมาเสนอสู่ประชาชน ด้วยความเชื่อของเราที่ว่าเราจะแสวงหาโอกาสที่ดีที่สุดให้กับประเทศไทยได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อคนรุ่นใหม่และลูกหลานของเราในอนาคตให้มีโอกาสที่ดีกว่าในปัจจุบัน จากนั้นเขาเริ่มเคลื่อนไหวนะครับทางการเมืองโดยเฉพาะในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมพี่ด้วงดวงฤทธิ์เนี่ยออกตัวแรง ในการเชียร์ผู้ว่าชัชชาติเป็นผู้ว่ากทมและจนกระทั่งล่าสุดกับการประกาศเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ย จะไม่มีวัน จับมือกับพรรคพลังประชารัฐ หากวันนั้นมาถึงเขายอมให้คนเอาขี้มาปา สุดท้ายกิจกรรมปาขี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กับชายที่ชื่อว่าดวงฤทธิ์บุนนาคครับ